สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้พามาชมสวนเนาะเคยลงคลิปไปแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าถ่ายคลิปมาสั้นเกินไปอะไรไปเนาะ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ปลูกไว้สำหรับทำซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นซุกินี่นะคะ อันนี้ก็เคยมีลงคลิปแยกให้ดูไปนะคะ อันนี้เป็นพริกหวานสามสี แล้วก็พริกหวานสเปน ให้ดูพริกหวานสเปนนะคะ พริกหวานสเปนกำลังออกลูกเยอะมากเนาะ อันนี้คือพริกหวานสเปนนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะอันนี้พริกหวานสเปนเนาะ ลูกใหญ่นะคะ อันนี้คือพริกหวานสเปนค่ะ เนาะกำลังออกลูกเยอะมากนะคะ นะคะ เป็นพริกหวานสเปนนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวแขกก็จะเก็บเอาไว้ไปทำอาหารด้วยค่ะ นะคะ พริกหวานสเปนเนาะเยอะค่ะ เยอะเยอะเยอะ พริกหวานสเปนต้องเก็บไปทานอ่อนๆแบบนี้นี่ถึงจะอร่อยนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสุกีนี่นั่นเอง เนาะ สุกีนี่ปลูกเยอะมากนะคะ สุกีนี่ปลูกเยอะมากแล้วก็อันนี้ก็สุกีนี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้สิ่งที่อยากจะให้ดูเนาะผักชีฝรั่งแขกก็ลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วผักชีฝรั่งลงไปแล้ว อันนี้เป็นพริกหวานนะพริกหวาน อันนี้เป็นพริกพันธุ์เม็กซิโกนะคะ ทุกคนพริกอันนี้เผ็ดมากเนาะพริกพันธุ์เม็กซิโก ทุกคนจะเห็นว่าต้นของเขาไม่เหมือนพริกไทยนะคะ ต้นของเขาจะมีเป็นขนๆนะคะ ใบก็จะเป็นขนๆด้วย นะเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าต้นของเขานะมันเป็นขนๆนะคะเนาะใบก็เป็นขนๆไม่เหมือนพริกไทย ถ้าเป็นพริกไทยธรรมดานะเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าพริกไทยธรรมดาไม่มีเป็นขนๆใช่ไหมคะอันนี้คือพริก ถ้าเป็นพริกพันธุ์เม็กซิโกแบบนี้นะ อันนี้เป็นพริกพันธุ์เม็กซิโกแบบนี้นะ คนที่เคยบอกว่ากินส้มตำเผ็ดเคยใส่เยอะๆนะ30-40 เม็ดนะถ้าเป็นพริกพันธุ์นี้นะใส่แค่3-4 เม็ดนะก็เผ็ดมากเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นสวนมะเขือเทศค่ะ สวนมะเขือเทศ เนาะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นอีกนะคะ พาไปดูมันฝรั่งนะคะ เนาะ อันนี้เป็นภาพรวมของสวนนะของเกษตรต่างแดน เคยถ่ายลงไปให้ดูแล้วเพื่อนๆก็บอกกำลังดูเพลินเลย จบเร็วจังเลยนะคะ มีเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ เลี้ยงไก่ มูลไก่แล้วก็เอามาใส่พืชผักในสวนนั่นเองค่ะนะคะ เลี้ยงไก่ไว้กินไข่ค่ะทุกคน เลี้ยงไก่ไว้กินไข่ อันนี้ก็เป็นแปลงผัก อันนี้ก็คือต้นส้ม ต้นส้มกับมะนาวนะคะ แต่ว่าส้มกับมะนาวเอามาปลูกบนนี้ไม่ได้ผลผลิตที่ดีนะคะ เพราะว่าอากาศไม่เหมือนข้างล่างนะที่นี่บนเขาอากาศหนาวเย็นตอนกลางคืนค่ะ ถึงกลางวันเราจะเห็นว่าเป็นแดดร้อนๆนะคะ แต่พอนั่นกลางคืนมาหนาวเย็น มะเขือเทศกำลังออกดอกสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ออกลูกแล้วก็มีนะคะ เนาะ นี่ค่ะ อันนี้มะเขือนะคะ มะเขือยาว มะเขือยาวค่ะ เนาะ ที่สวนมีปลูกหลายอย่างนะคะ ค่อยๆชมกันไปนะคะ ทุกคน อันนี้มะเขือยาวนะคะ รดน้ำนะ ต้องรดน้ำค่ะ ต้องรดน้ำนี่สิ่งที่เรายกล่องขึ้นมา เพื่อว่าอยู่เมืองนอกนะ การรดน้ำไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ เราจะไปรดต้นผักใบผักไม่ได้นะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าเจอน้ำเย็นๆ แล้วพอสายมาเจอแดดร้อนๆแล้วใบเขาก็จะแห้งเสียนะคะ เสียเนาะนี่มะเขือ อันนี้มะเขืออันนี้กำลังออกดอกสวยงามนะคะ อันนี้มะเขือยาวนะคะ แล้วก็มีโหระพาฝรั่ง แล้วก็มีสลัดปลูกในมุ้งสลัดนะคะ ทุกคน โอเค นี่นะ แล้วอันนี้ก็เป็น แปลงมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งต้องรอให้ใบเขาแห้งให้หมดนะ มันฝรั่งเราจะเก็บเกี่ยวก็ตอนประมาณเดือนสิงหาค่ะนะคะ ตอนนี้ใบเขาก็เริ่มแห้งมาหน่อยๆแล้วเนาะ ใบเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่มันฝรั่งเห็นเป็นหัวเห็นไหม นี่หัวมันฝรั่งนี่เห็นไหมคะทุกคน นี่หัวมันฝรั่งนี่ เห็นไหมคะแขกบังเนาะบังแสงหรือเปล่า นี่เห็นไหมคะ นี่หัวมันฝรั่งเนาะเราต้องกดเขาไว้นะคะ จะเก็บเกี่ยวได้ก็ต่อเมื่อ ใบเขาแห้งต้นเขาแห้งนะคะ น้องแพะน้องแกะก็มาสนใจด้วย น่ารักเห็นไหมคะ น่ารักค่ะ เลี้ยงไปอีกสัดส่วนหนึ่งค่ะ แยกออกเป็นสัดส่วนไปค่ะ นี่เห็นไหมคะ <laughs> น่ารักเลยค่ะ มันฝรั่ง เนาะ อันนี้เป็นแปลงมันฝรั่ง แล้วก็ยังมีถั่วด้วยนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นมะเขือ นะคะ อันนี้เป็นมะเขือค่ะ อันนี้เป็นถั่วนะคะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ แขกเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นมันฝรั่งยาวเลยค่ะนะคะ เป็นมันฝรั่งยาวไปเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ให้ดูภาพรวมๆไปก่อนนะคะ ให้ดูภาพรวมๆไปก่อน นะคะ นี่ มะเขือเทศ อันนี้ก็ยังเป็นแปลงมันฝรั่งอยู่ค่ะ อันนี้เป็นหอม อันนี้ก็เป็นตระกูลถั่วนะคะ ฝั่งนี้เป็นตระกูลถั่วเหมือนกันค่ะ เป็นตระกูลถั่วแล้วก็ มะเขือยาวค่ะ อันนี้หอม ดอกหอมเต็มเลย ไม่มีใครกินนะคะส่วนตัวแขกเองแขกก็ไม่กินเนาะ อันนี้ดอกหอม อันนี้เป็นหอมแบ่งนะคะ กระเทียมเก็บไปแล้วค่ะ กระเทียมเก็บไปแล้ว อันนี้เป็นหอมนะคะ ดอกหอมเต็มเลย ไม่มีใครกิน นะคะ นี่ อันนี้มะเขือเทศ เห็นไหมมะเขือเทศฝั่งนี้ นี่ปลูกไม่กินนะคะ เห็นไหม ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้ว เริ่มแดงแล้วเนาะมะเขือเทศฝั่งนี้เริ่มแดงแล้วค่ะ นะ เนาะ ผักผลไม้เยอะนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูผลไม้ให้ดูผักไปก่อนเนาะ ให้ดูผักไปก่อน นี่ แตงเอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยนะน่าจะอร่อยนะแตงแบบนี้เนาะเห็นไหมคะ แตงนะคะ แล้วก็สุกี้นี่เนาะ มันเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือต้นวอลนัทค่ะ นะอันนี้วอลนัทนะคะ อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ปลูกไว้อย่างนี้หัวเขาก็ใหญ่โตแล้วค่ะทุกคน นะคะหัวเขาก็ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่เนาะ อยู่ใต้ต้นวอลนัท อันนี้ที่ปลูกนะแล้วห้อยเชือกไว้เนี่ยเอาเชือกดึงขึ้นไปไว้นี่ก็คือฟักเขียวนะคะแล้วเราดึงขึ้นเขาขึ้นไว้ให้เขาเลื้อยขึ้นไปตามต้นของวอลนัทนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นถั่ววอลนัทนะคะถั่วฝรั่งถั่ววอลนัทนะคะทุกคน เดี๋ยวนะหาลูกให้ดู อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไงลูกวอลนัท อันนี้ถั่วฝรั่งถั่ววอลนัทนะคะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนแอปริคอตนะคะแอปริคอตเก็บไปแล้วเนาะ ขึ้นมาไม่ทันค่ะ น้องสะใภ้มาเก็บไปแล้วนะคะ แอปริคอตปกติปีที่แล้วถ่ายลงไปแอปริคอตเยอะมากนะคะปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เนาะ ลงไปแล้วนะคะนี่แหละเป็นภาพรวมของสวนทุกคนเห็นนะคะคนละฝั่งนะคะฝั่งมะเขือเทศอยู่ฝั่งนู้นนะคะลึกไปนู่นนะคะอันนี้เป็นฝั่งมันฝรั่งแล้วก็พวกหอมพวกอะไรอย่างเงี้ยปลูกผสมผสานกันไปนะคะทุกคนเนาะนี่แหละสวนผักต่างแดนของแขกเองนะคะ ที่หลายๆคนคิดว่าโอ้โหเอาเวลาไหนไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ทำเท่าที่เราไหวเนาะทุกคนนะทำแล้วมีความสุขเราก็ทำต่อไปค่ะนะคะนี่แหละเป็นภาพรวมของสวนทั้งหมดเลยเอ้าเดี๋ยวพาไปดูถั่วปากอ้าหน่อย ถั่วปากอ้า ใหญ่ อันนี้เป็นปลูกฟักทองค่ะฟักทองฝรั่งนะคะฝั่งนี้เป็นฟักทองฝรั่งหมดเลยค่ะ นะฟักทองฝรั่งบรอกโคลีก็มีอันนี้ลงสลัดไปใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบรอกโคลีนะคะ นะบรอกโคลีผักเยอะแยะนะกินกันไม่ทัน ตัดกินกันไม่ทันนะคะทุกคน นี่นะอันนั้นก็บรอกโคลีนะคะเป็นบรอกโคลีหมดเลยเนาะ มา อันนี้เป็น ต้นกระหล่ำดอกสีขาวนะคะ ทุกคนเป็นกระหล่ำสีขาวยังไม่ออกไอ้ที่เก็บไปแล้วก็มีเนาะ อันนี้ก็คือเนี่ย เก็บไปกินกับน้ำพริกน่าจะอร่อยอันนี้นะคะ เนาะ อันนี้ถั่วปากอ้า เมื่อเช้าขึ้นไลฟ์ก็เก็บให้ดูไปแล้วเนาะนี่ถั่วปากอ้า ทุกคนเห็นค่ะ นี่แหละ ถั่วปากอ้า ดู ฝักเขาใหญ่มากนะคะ นี่ไง ต้นเขาอยู่ตรงนี้ เมื่อเช้าแขกขึ้นไลฟ์แล้วแขกก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ค่ะ เยอะมาก ถั่วปากอ้านะคะอันนี้ถั่วปากอ้าหมดเลยค่ะ เนาะแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ถั่วปากอ้าเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละ อันนี้ถั่วลันเตาเก็บไปแล้วนะทำคลิปไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงให้ดู นะคะ อันนี้ถั่วลันเตา เดี๋ยวก็ต้องถอนทิ้งแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องถอนทิ้งแล้วนะ ก็นี่แหละ เป็นสวน การทำเกษตรผสมผสานค่ะนะคะ ทุกคน หลายๆคนก็งงว่าเวลาไหนไปทำนะคะ นะ มีคนงานทำนะคะ ทุกคน เนาะมีจ้างคนงานทำค่ะ เราไม่ได้ทำเองทั้งหมดเลยค่ะ เราก็แค่ทำความสะอาดหญ้ารดน้ำผักดูแล เวลาขุดดินเตรียมดินปลูกผักมีคนงานมาทำเราจ้างคนงานมาทำเนาะก็เคยบอกไปหลายคลิปหลายอันแล้วเนาะ อันนี้คือภาพรวมของสวนเนาะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าหากว่าชอบเรื่องการเกษตรถ้าอยากรู้ว่าปลูกผักอะไรยังไงหรือยังไงก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ